สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โอ้โห แอร์ภัณฑิลาเปิดหมดเปลือก ค่าศัลยกรรมทั้งหน้าราคากี่บาท เป็นนักแสดงนักร้องและนักจัดรายการวิทยุชาวไทย และอดีตพิธีกรรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กสำหรับแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่นที่ล่าสุดในช่อง YouTube สาวแอร์เธอก็ได้ออกมาเผยว่า เธอนั้นผ่านการทำศัลยกรรมอะไรมาบ้าง ซึ่งอย่างแรกที่เธอทำตัดสินใจลงมิดนั้นคือผ่าถุงใต้ตา เพราะเธอมีถุงใต้ตามาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากเป็นคนนอนดึกเพราะงานเยอะ ซึ่งหลังทำเสร็จก็ชอบมากเพราะไม่มีแผลเลยพอเอาออกแล้วชีวิตดีมากจริงๆ อย่างที่สองคือผ่าตัดตาเพราะตาแอร์ไม่เท่ากันทำแค่ข้างเดียวเพราะอยากมั่นใจให้มากขึ้น หลังทำเสร็จก็พอใจมากและตาเท่ากันจริงๆ ตรงหน้าผากก็มีฉีดบ้างให้ดูอวบอิ่ม สรุปค่าใช้จ่ายก่อนหน้านี้มีฉีดฟิลเลอร์และฉีดไขมันที่เกาหลีรวมๆแล้วคือ สามแสน บาท บริเวณดวงตา หนึ่งแสน บาท จมูกมีเติมฟิลเลอร์นิดหน่อยพร้อมโบท็อกซ์ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ฟิลเลอร์หน้าแก้มร่องแก้ม หนึ่งแสน บาท และที่ปาก หนึ่งแสน บาท ดัดฟันทั้งหมด สาม รอบรวมๆแล้ว สองแสน รวมทั้งหน้าราคาเป็นล้านครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ